สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยในเอมี่พูดไปเรื่อยๆๆวันนี้เสนอตอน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  ตอนปักหมุดแผนที่ไม่ค่อยจะถูก <laughs> มีลูกค้าท่านหนึ่งจะมาเอ่อร้านผมมาไม่ถูก โน่นไปโผล่อีกที่หนึ่งโน่นไปอีกที่หนึ่งนู่น กว่าจะเขาจะมาที่ร้านได้เสียเวลาไปประมาณหนึ่งชั่วโมง แปลกดี ร้านที่ผมก็เป็นร้านเอ่อ นวดแผนไทย เป็นนวด แบบผู้ชายอ่ะ ที่ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีใครเอาหมอผู้ชายอะนะ ก็ อย่างเก่งก็คือแบบต้องการนวดจริงๆ และต้องการเน้นหนักเอาหมอผู้ชาย ก็อันนี้ไม่ได้โปรโมทร้านเลยเอง แค่จะบอกว่า เออ มันเรื่องตลกอะ่ะ แต่เองเขียนแผนที่ search ทุกอย่างใน Google เรียบร้อยแล้วว่าเราอยู่ตรงนี้นะ แต่เพื่อแต่ลูกค้าที่มาอุดหนุน ไปไปอีกไปตรงนู้น <laughs> ไปมุมไหนไม่รู้ <laughs> แล้วก็เขาก็โทรมาถามพี่อยู่ตรงไหน ผมอยู่ข้างส เออสนามฟุตบอลแล้วตอนนี้ อะไรวะ แถวที่เราอยู่ไม่มีสนามฟุตบอลนะ <laughs> นี่พี่พี่อยู่ตรงไหน พี่อยู่ตรงไหน เขาบอกอยู่อยู่ตรงพีพีแปดพีพีแปด เฮ้ยพี่ไม่ใช่แล้ว คนละที่พี่วกกลับมา มาทางโลตัสโลตัสเปิดท้าย โอ้กว่าจะบอกเขาเข้าใจ พอ เขาเขามานวดเสร็จกลับไปแล้วเรียบร้อยแล้ว เสียเวลาไปหนึ่งชั่วโมงว่าจะนวดสองชั่วโมง คือเราก็ต้องมาแก้ไขเพจ อืม ตอนนี้ทำได้แล้ว คือใครมาคราวนี้มาที่นี่ถูกแล้ว ไม่ได้ไปที่อื่นแล้ว โอ้โห นั่งทำอยู่ตั้งนานเป็นชั่วโมง มือนี่นึงหงิกหมดแล้ว <laughs> ก็ พยายาม ทำติดตั้ง Google Map ไปที่ร้านของตัวเอง ก็ตอนนี้ไม่รู้หรอก ไม่งั้นก็ทำตั้งนานแล้ว ก็ลูกค้าเขามาแล้วไปไปโผล่อีกที่หนึ่งอะ <laughs> ก็ คนที่จะเปิดร้านนะฮะ เปิดร้านแล้วก็ทำ Google Map นะฮะ ทำให้ดีนะฮะ ทำให้ถูก แต่ว่าของผมเนี่ยไม่รู้ไปยังไงอีกที่หนึ่งอะ <laughs> ลูกค้าไปไปยันไหนไม่รู้ ว่ากลับมาหาเสียเวลาหาร้านผมเป็นชั่วโมงอะโอ้โหไม่งั้นได้สองชั่วโมง ก็ ฝากด้วยใครที่จะเปิดร้านใหม่ๆเลย ก็ Google Map ให้ถูกต้องปักหมุดให้ดี เดี๋ยวจะเป็นเหมือนผม <laughs> ก็ไม่มีอะไรหรอกคลิปนี้ก็แค่แนะนำใครที่จะเปิดร้าน ใครที่จะเปิดร้านเรื่องนี้ก็ ไม่น่าเชื่อ ถ้าเกิดทำไม่ทำไม่ดีจะเป็นเหมือนผม <laughs> เออ ก็สนุกสนุกกันไป ในคลิปนี้ ก็เป็นคลิปที่ว่าจะแนะนำคนที่จะเปิดร้านร้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านขายของ อ่าร้านขายของกิน ขายของชำขายของแนวไหนก็ตาม ถ้าจะปักหมุดใน Google ปักหมุดให้ถูกต้องเดี๋ยวจะเป็นเหมือนผม ไปที่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> ร้านผมอยู่นี่เอ้าพี่ไปอยู่ตรงไหนอยู่ตรงโน่นข้างสนามบอล สนามบอลไหนนะบอกพีพีแปดพีพีแปดเอ้าคนละที่พี่ผมอยู่หน้าโลตัสตรงนี้เปิดท้าย ก็ ไม่ได้โปรโมทร้านตัวเองนะ <laughs> เดี๋ยวไปหาว่าโปรโมทร้านตัวเอง ก็จะบอกว่าใครที่จะเปิดร้าน ปักหมุดทำแผนที่ให้เรียบร้อยทำให้ถูกต้อง เวลาลูกค้าจะมานี่จะได้มาถูกเป๊ะไม่ต้องเสียเวลาของผมนี่เสียเวลาไปหนึ่งชั่วโมง ไม่งั้นได้นวดสองชั่วโมง <laughs> ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เอาแค่นี้ละกัน พูดมากก็เดี๋ยวหาเดี๋ยวจะหาว่าโปรโมทร้านตัวเอง <laughs> ก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ